คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะโอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะวันนี้จะมาพบกับเพ่นเค่เกจเจ๊ควันนะวันนี้เรามากันในเกมรักิ้เด็กตกนะคะทุกคนเกมง ก่อนจะแตกดอกแรกมาก็ฟาดเออฟาดแซมมอนไปเลยนะเออเฮ่อมาคิวอ่าทุนเรา1,000บาทนะวันนี้กับเบ็ด40บาทมาดูกันว่ามันจะแตกยังไงนะเอออโหสวยดอกนี้ไม่เจ้าโอ้โห36บาทโอ้โห เออ,กอ,อก,กองกูอย่าีบตีกกรองประชุกเออมันต้องอยู่านีสเก็ตเตองใไปนี่มันลงสเก็ตเตอร์ด้วยแม่เจ้าอะไรกันเนี้ยเออแตกไม่พอสเก็ตเตอร์ลงอีกนะเฮ้ยอะไรจะโชคดีสองชั้นขนาดนี้โอเคมาวิซุ่ฟัตดอกแรกว่าคูณไปเลยจนะ้าไม่แตกคูณจัดดิ เหลือเวลาไม่มากแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้ดุสา่าดุสา่าเออฮือสามร้อยหกสิบกันไรล่ะคุณถูกแล้วเออเอ๊โอ้ยมาดอกสามแล้วทุกคนดอกแรกไม่แตกดอกสามเมาเลย องร้อดสิบซ <c oughs> ับซอปบอปยังเหลืออีกจำนัดท um ุกคนนัดสามพาดไปแล้วหนึ่งัมาดูนัดต่อไปเอ้เลิศเลิศแม่่าสวยพัดพูดอีกโอ้โหแบดร้อยแบเฮ้ยเอวบอสพันสี่ดอนี้ นัดอานัดนี้2 7งพบาทมาดูกันสองนัดสุดท้ายเขาบอกว่าแตกดีมาดูกันว่าแตกดีจริงหรือเปล่าเออ56บาทได้ลูกเฮด้วยด้วยดิลงอี้ไหมเฮ้ยเขาไปสาลายเฮ้ยแซวมุนเฮ้ยอะไรเปนการลวขนาดนี้เฮ้ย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 อ่นัดนี้เท่าไหร่นะคะมาดูกั ing ing. นนัด สามสองสองร้อยสามสิบสองบาทนะคนเฮ้ยนัดสุดท้ายว่างไงลูกจะทำให้ลหงผิดอฝังเฮ้ยเขาปัน้นอะไรเกด้วยภาษาลูกพลังกำวัดไอ้อย่างว่าฟีนฟิกซี่หรอเป็นไปได้ไหมเฮ้ยยูเสียดมามีโอกาสให้ลุ้นอีกสามรอบนึง้งตอกตับ ได้หายใจคฟ้ออ่าหนึ่งพันสามสิบหกบาทโอ้โหแต่ละนัดหนักๆเน้นๆนะคะเออโอ้โหถือว่าไม่ธรรมาดานะคะทุกคนมาดูยอดรวมกันนะคะว่าได้เท่าไหร่2 5 5 6บาทจากทิจะเป็นครั้งนี้อ้โหอะไรจะจ่ายหนักใจแน่นขนาดนี้แม่เจ้าเออไม่ธรรมาดา อ,อีกสักนิดสักหน่อยนะอาลืมบอกนะ,ะเกทเมที่เจคนร้นะคะแต่ว่ามันก็แตกต่างอย่างนี้ทุกคนไอดอกเดียวต้องเหนียวส่ตัวนะทุกคนอแปดพบาทนะ,ะทุกคนอาใคเกมที่เจคอนเล่เป็น่ายเกมของ p ีจีชอหรือพจีสลอนะคะทุกคนอาใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงใต้ใตคลิปเลยนะคะอ่ะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีไม่แนะนำให้ล็อกเล่นแบบจ๋ารับวกันเทาความ แจกเพิ่มหรือเปล่าเฮ้ยยังไงสเกตเตอรต์อย่าว่าเข้าอีกเกินไปไหมาาไม่ลงนะทุกคนลุดเหมือนใจจะจาวายนะไปต่อจะไหวไหมไปต่อจะไหวหรือเปล่าโอเคสวย รับนะสุดท้ายลกูกไม่ลงนะหลังสองนะสุดท้ายไม่ลงตึ้งนะสุดท้ายลงคิวแปดบาทจบนะชีวิตนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจคขวัญ้ยวยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าจบ